สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ชั้นป .6 นะคะ จะมานำเสนอในเรื่องพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ โดยคุณครูสิริพรนะคะ จากโรงเรียนวัดดาวคะนองค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนก่อนนะคะ นักเรียนเคยเรียนมาแล้วนะคะว่ารูปสี่เหลี่ยมที่เส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากนะคะ มีอยู่ 3 ชนิดนะคะ ได้แก่รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน และรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ แต่วันนี้นะคะเราจะมาเรียนการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ เรามาดู พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณผลคูณของเส้นทแยงมุมนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก่อนอื่นนักเรียนต้องหาให้ได้ก่อนว่าเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้นะคะ คือใครและมีขนาดเท่าใดนะคะ เรามาดูนะคะ รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนี้นะคะ ก็ชื่อว่ารูปสี่เหลี่ยม ABCD นะคะ เส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนี้นะคะ ก็คือนะคะส่วนของเส้นตรง AC นี่นะคะ และส่วนของเส้นตรง DB นะคะ ส่วนของเส้นตรง AC ที่เป็นเส้นทแยงมุมนี้นะคะ นักเรียนเห็นแล้วนะคะว่านะคะมีขนาด5เซนติเมตรนะคะ ส่วนของเส้นตรง DB มีความยาวเท่ากับ 12เซนติเมตรนะคะ เมื่อเราทราบความยาวของเส้นทแยงมุมแล้วเราก็สามารถหาพื้นที่ได้นะคะ โดยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนี้นะคะ มีชื่อว่ารูปสี่เหลี่ยม ABCD นะคะ มีนะคะความยาวของเส้นทแยงมุมนะคะ เส้นแรกนะคะ คือส่วนของเส้นตรง AC นะคะ ยาว 5 วา และส่วนของเส้นตรง DB ยาว 12 วานะคะ ก่อนอื่นนักเรียนก็เขียนสูตรก่อนนะคะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณผลคูณของเส้นทแยงมุม บรรทัดที่ 2 พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมชื่อ ABCD นะคะ ใส่เลยเศษ1ส่วน2ใส่ไว้คูณ เส้นแรก5เซนติ5วา คูณด้วย 12 นะคะ เราก็มาสังเกต 2 นะคะ 2 1 2 2 6 12 ตัดกันได้ตัดเลยนะคะ จากนั้นนำ5มาคูณ 6 5 6 30 อย่าลืมหน่วยนะคะ คำว่า ถ้าเป็นพื้นที่จะต้องมีคำว่าตารางในที่นี้นะคะ ความยาวเขาเป็นวา เพราะนั้นหน่วยของ นะคะหน่วยของพื้นที่ในข้อนี้ก็คือตารางวานะคะ เพราะฉะนั้นพื้นที่รูปสี่เหลี่ยม ABCD นะคะ เท่ากับ 30 ตารางวา มาดูตัวอย่างที่2นะคะ ตัวอย่างที่2ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ ชื่ออะไรนะคะ ก็ชื่อ DEFG นะคะ มีความยาวของเส้นทแยงมุมโจทย์บอกมาแล้วนะคะ ก็คือ6เซนติเมตรและ 11.6 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นเราก็มาแทนค่าก่อนอื่นเขียนสูตรเลย พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณผลคูณของเส้นทแยงมุม บรรทัดที่2พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมในที่นี้ชื่อ DEFG เราก็นำมาใส่นะคะ แล้วแทนค่าเศษ1ส่วน2คูณนะคะ ความยาวของเส้นทแยงมุมเส้นแรกคือ 6 อีกเส้นหนึ่งคือ 11.6 นะคะ อย่าลืมหน่วยตารางเซนติเมตรนะคะ 2 1 2 2 3 6 จากนั้นนักเรียนก็นำ3ไปคูณกับ 11.6 นะจำได้ใช่ไหมคะ การคูณทศนิยมนะคะ ตั้งชิดขวานะคะ เราก็คูณเลย 3 6 18 18 ทด 1 3 1 3 ทดอีก 1 เป็น 4 3 1 3 อย่าลืมทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ 34.8 ตารางเซนติเมตรนะคะ เรามาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ ในที่นี้ชื่อนะคะ ชื่อเพราะมากเลยนะคะ รูปสี่เหลี่ยม bird B I R D bird bird แปลว่าอะไรคะจำได้ไหม bird แปลว่านกนะคะ คราวนี้แต่ข้อนี้มีนะคะ มีข้อแตกต่างคือเขาไม่ได้บอกมาตรงๆนะคะ เขาอยากรู้ว่านักเรียนเข้าใจความหมายของความยาวเส้นทแยงมุมไหมนะคะ เรามาดูนะ เส้นแรกนะคะคือเส้น นะคะ เส้นส่วนของเส้นตรง ID นะคะ ส่วนของเส้นตรง ID เนี่ยมันประกอบไปด้วยนะคะ ความยาวของ A และความยาวของ B โจทย์บอกมาแล้วว่าความยาวของ A คือ 8.4 ความยาวของ B คือ 27.6 นักเรียนก็ต้องนำสองส่วนนี้มาบวกกัน ถึงจะได้ความยาวของส่วนของเส้นตรง ID นะคะ อีกเส้นหนึ่งนะคะ เส้นทแยงมุมอีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นทแยงมุม BR นะคะ เกิดจากความยาวของด้าน D และด้าน C โจทย์บอกมาละด้าน C 12.5 ด้าน D 12.5 เราก็มาแทนค่าเลย ก่อนอื่นเขียนสูตรเหมือนเดิม จากนั้นบรรทัดที่ 2 เห็นไหมคะ เส้น2เหมือนเดิม วงเล็บแรกก็คือเป็นเส้นทแยงมุมเส้นแรกนะคะ ก็คือ 84 บวกกับ 27.6 ผลคูณก็ต้องคูณนะคะ เส้นทแยงมุมอีกเส้นหนึ่งก็คือ C บวก D ก็คือ 12.5 บวก 12.5 เวลาบวกทศนิยมอย่าลืมนะคะ ตั้งจุดให้ตรงกันหลักตรงกันและบวกนะคะ เหมือนปกติเลย และอย่าลืมจุดที่คำตอบด้วยนะคะ 84 นะคะ พอบรรทัดต่อมาเส้น1 2ใส่ไว้ตามเดิม 8.4 บวก 27.6 นะคะ ได้ 36.0 เราไม่ใส่จุด0ก็ได้นะคะ คูณ อย่าลืมเครื่องหมายคูณนะลูก 12.5 บวก 12.5 ได้ 25 เราก็นำมาใส่อย่าลืมหน่วยค่ะ ข้อนี้เป็นนิ้ว เพราะนั้นหน่วยต้องเป็นพื้นที่ต้องเป็นตารางนิ้ว นักเรียนมาดูซิ 2 ตัดกับ 36 ได้ใช้แม่ 2 2 1 2 2 18 เป็น 36 จากนั้นเราก็นำ 18 ไปคูณกับ 25 นะคะ ได้ 450 ตารางนิ้วนะคะ พอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ อีกสักข้อหนึ่งนะคะ คล้ายๆกับเมื่อกี้เลยนะคะ เพียงแต่เปลี่ยนนะคะ ความยาวเท่านั้นเองและหน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ เรามาดูเส้นทแยงมุมเส้นแรกอันนี้ชื่ออะไรนะ โอ้ ชื่อรูปสี่เหลี่ยมนะคะ จรวดจรวดเลยนะคะ เส้นทแยงมุมเส้นแรกคือส่วนของเส้นตรงจว จวประกอบ จาก ด้าน A ด้าน A คือ 12.8 บวกด้าน B คือ 40.2 นะเราก็มาใส่ในวงเล็บนี้เลยเส้นแรก คูณเส้นที่2นะคะ ด้าน C 9.5 และ ด้าน D 9.5 เราก็มาใส่ นะพอใส่แล้วเราบวกก่อน 12.8 บวก 40.2 ได้ 53 9.5 บวก 9.5 ได้ 19 คราวนี้เป็นเลขคี่หมดเลย แม่ 2 ตัดไม่ลงตัวจะต้องเป็นทศนิยม 2 1 2 2 2 4 เหลือเศษ 1 มาอยู่กับ 3 เป็น 13 2 6 12 13ลบ12 เหลือ 1คุณครูก็ใส่จุดแล้วเติม 0 เป็น 10 2 อะไรคะ 2 50 พอตัดได้แล้วเราก็นำ 26.5 มาคูณกับ 19 เวลาคูณนะคะ ไม่ต้องจุดตรงกันนะคะ ชิดขวาพอคูณเสร็จแล้วนะคะ นับทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ นับจากขวามาซ้าย 1 ตำแหน่ง เพราะนั้นคำตอบที่ได้คือ 503.5 นะคะ หน่วยอย่าลืมต้องมีคำว่าตารางนะคะ ก็คือตารางเซนติเมตรนะคะ คุณครูยกตัวอย่างไปให้ดูหลายๆตัวอย่างนักเรียนคงจะพอทำความเข้าใจกับมันได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เรามาสรุปพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ คือเศษ1ส่วน2คูณผลคูณของเส้นทแยงมุมนะคะ ก็นะคะ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ